สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามของ เอฟ ซี เช่นเคยนะครับผมเข้าที่คำถามแรกกันเลยนะครับวัวกินผักบุ้งจะทำให้วัวไม่มีน้ำนม ประสบการณ์ของผมเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับว่าวัวจะกินผักบุ้งแล้วไม่มีน้ำนมให้ลูกกินนะครับ ทุกอย่างนะครับผม อยู่ที่การเลี้ยงดูเลยนะครับ ถ้าเราเลี้ยงดูเขาดีครับผม วัวก็จะสมบูรณ์ครับ แต่ถ้าถามว่ากินผักบุ้งได้ไหมกินได้ครับผมแต่ไม่ควรกินเยอะนะครับเพราะว่าผักบุ้งเป็นพืชชนิดน้ำนะครับผมอาจจะทำให้ท้องอืดได้นะครับแต่สำหรับเรื่องน้ำนมนะครับผมไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม ส่วนการดูแลนะครับ ถ้าวัวไม่มีน้ำนมนะครับผมให้ฉีดคาโตซานก็ได้นะครับ และก็เสริมด้วยอาหารข้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม คำถามที่สองผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อวันก่อนจะทำอย่างไรให้วัวพอมีราคาหนึ่งเลยนะครับผม ควรวางแผนก่อนที่จะขายนะครับ กำหนดเวลาไว้เลยนะครับผมว่าเราจะขายช่วงไหนนะครับ การกำหนดเวลามีผลดีกับเราอย่างไรถ้าวัวเราผอมนะครับผม เราจะได้มีเวลาขุนวัวนะครับใช้อาหารลดต้นทุนอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดเลยนะครับ คำถามต่อไปนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ผมไม่ถนัดเลยนะครับเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้นะครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งถึงขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้รู้เรื่องเศรษฐกิจเลยนะครับพูดแบบผิวเผินก็สำหรับตอนนี้เศรษฐกิจกำลังชะลอตัวนะครับ แต่ไม่ถึงกับวิกฤตนะครับอ่ากำลังชะลอตัว แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าอาจจะมีวิกฤตเป็นบางอย่างนะครับผมอย่างเช่นราคาวัวณตอนนี้นะครับ ราคาวัวนี่ไม่ดีจริงๆเลยนะครับผมต้องบอกว่าลงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ และก็ไม่มีทีท่าว่าจะขึ้นด้วยนะครับ และต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับปีนี้นะครับแล้งจริงๆนะครับอันนี้ขนาดยังไม่ถึงเมษานะครับร้อนถึงขนาดนี้นะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับผมเป็นคำถามสำคัญเลยนะครับจังหวัดอะไรบริโภคเนื้อมากที่สุดในประเทศนะครับผม
สวัสดีค่ะ นี่แม่โจ๊ะบ้านเรียมตำบลรามนะคะ อยากเป็นกระบอกเสียงให้ชาวบ้าน ทุกๆคนนะคะว่า อยากให้ราคาวัวดีขึ้นกว่านี้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยดูแลนะคะ ราคาวัวตอนนี้ตกมากเลยจ้ะถ้าได้เท่าเมื่อหลายปีก่อนก็ยังพอไหวเกษตรกรยังพอไหวแต่ราคาวัวช่วงนี้ไม่ไหวเลยค่ะ อยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยดูแล จุดตรงนี้กลุ่มเลี้ยงวัวเราจะได้ มีความกระตือรือร้นในการอยากเลี้ยงต่อไปไม่งั้นก็ จะไม่มีใครมีกำลังใจที่จะเลี้ยงต่อเพราะว่าถ้าราคาประมาณนี้เลือกต่อต่อไปเรื่อยๆว่าไม่ไหวเพราะว่ามันไม่ได้อะไรเลยเนาะช่วงนี้เกษตรกรมีแต่บางคนก็ ขายหยุดเลี้ยงไปเลยจ้ะ เพราะเพราะว่า แบบคิดไปแล้วมันไม่คุ้มเหมือนว่า วัวตัวละสี่ห้าพันเงี้ยเลี้ยงเป็นปีกว่าจะได้สองปีกว่าจะได้ลูกตัวหนึ่งก็ไม่คุ้มก็บางคนก็ขายทิ้งไปเลยหยุดเลี้ยงไปเลยจ้ะคิดว่าต่อไปไม่ไหวอย่างเงี้ยอยากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาช่วยในจุดนี้เพื่อเกษตรกรจะได้ลืมตาอ้าปากได้ดีขึ้นต่อยอดการเลี้ยงวัวต่อไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเป็นพัฒนาเป็นอาชีพของเกษตรกรต่อไป แต่ถ้าราคาตกอยู่แบบนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าเกษตรกรก็อาจจะหยุดเลี้ยงเยอะได้ข่าวว่า จะมีการส่งออกวัวไปต่างประเทศเพื่อให้เกษตรกรตาอ้าปากได้ดีกว่าขึ้นกว่านี้แต่ว่าก็ยังเป็นข่าวลอยๆมายังไม่แน่ใจว่าจะเป็นความจริงไหมก็ขอให้ ช่วยตรงนี้ด้วยช่วยจุดนี้เกษตรกรก็จะได้ลืมตาอ้าปากได้ดีขึ้นเหมือนเรา เลี้ยงวัวก็ตั้งใจที่ว่าบาง บางคนก็เป็นหนี้ใช้หนี้ใช้จ่ายเพราะวัวอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นเหมือนอาชีพหลักไปแล้ว เหมือนว่าอาชีพทำนาแล้วก็อาชีพรองต่อมาเป็นอาชีพเลี้ยงวัวเกษตรกรทุกคนก็ตั้งใจที่จะได้ตัวนี้ช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วย ให้ชัดเจนกว่านี้เกษตรกรก็จะได้ลืมตาอ้าปากกันได้ทุกๆคนก็จะได้มีกำลังใจที่จะเลี้ยงวัวต่อ ใช้สารเร่งเนื้อแดงก็ขอให้หยุดใช้แบบว่า พอมีปัญหาขึ้นมาแล้วคุณใช้แล้วคนอื่นไม่ได้ใช้ เกษตรกรคนอื่นไม่ได้ใช้ มันก็ผลกระทบกันยาวไปหมดเลย สุดท้ายก็ฝากเกษตรกรว่าให้ดูแลวัวให้มีการฉีดวัคซีนโรคระบาดอะไรด้วยกันต่อเนื่องช่วยเหลือแบบเราก็ฉีดวัวเราเขาก็ฉีดวัวเขาเหมือนเรารับผิดชอบ จุดนี้ด้วยมันจะได้ไม่เป็นโรคระบาด มันจะได้ไปไม่ ไม่มีผลกระทบต่อราคาวัวต่อไป ถ้าเกษตรกรช่วยกันดูแลก็จะไม่มีโรคระบาดไม่มีอะไรก็ราคาวัวก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้ส่งออกก็จะได้ดีขึ้นกว่านี้ก็อาจจะราคาวัวอาจจะกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้นะคะ ขอฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่อง FTN ฟาร์ม ค่ะ